อัญชันทำน้ำอะไรได้บ้างคะ เด็กๆเคย เห็นน้ำจากดอกอัญชันไหมคะ
เคย
น้ำอะไรบ้างคะ
น้ำมันทำโซดา
อัญชันโซดา
น้ำมันใส่นมสด
อัญชันนมสด
น้ำมันใส่มะนาว
อัญชันมะนาว เคยลองชิมไหมคะ
มา
อ่ายังไม่เคย อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำอัญชันโซดามะนาวกัน
อัน
นี้เราจะมาเรียนเรื่องโลกสวยด้วยสีสัน บ้านของเด็กๆปลูกพืชผักผลไม้อะไรบ้างคะ
บ้านหนูมีต้นใบเตยเต็มเลยค่ะ
อ่า
แม่แม่หนูชอบ เอาใบเตย
อ่าเอาใบเตยมาทำขนมบ้านลุงหมีล่ะ
บ้านหนู
อ่าบ้าน อ่า อ่าบ้านดีๆล่ะ อ่ามีดอกอัญชันวันใหม่มีไหมคะ
สีค่ะ
อ่า
สีเขียวสีดำ
เทา
สี
สี
ดำสีขาว
สี อ่าเรามาดูการผสมสี สีแดงผสมกับสีเหลืองได้สี
สีแดง ส้
ส้ม
ม
สีเหลืองผสมกับสีน้ำเงินได้สี
เขียว
อ่าสีน้ำเงินผสมกับสี
ส้
ส้มได้สี
ม แด
อ่าสีน้ำตาล
ง น้ำตาล
อ่าสีที่ได้จากธรรมชาติใบเตยให้สีอะไรคะ
เขียว
เขียว อัญชันล่ะ
สีม่วง
สีน้ำเงิน แครอท
สีส้ม
แตงโม
สีแดง
อ่าดูสีที่เกิดจากธรรมชาติและสีที่มนุษย์สร้าง เดี๋ยวจะให้ตัวแทนออกมาติดให้เพื่อนดูอ่ะลูกนี้ลูกนี้ลุกขึ้นอ่ะสีจากธรรมชาติ ได้จากอะไรคะ
ใบไม้
อ่าใบไม้ มีอะไรอีกเกิดจากอะไรอีก
ผลไม้
ผลไม้ อ่าผลไม้ แล้วก็อะไรอีกอันนึงคะ
ดอกไม้
อ่าดอกไม้ โอเคเก่งมากค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่ะเดี๋ยวจะให้อังเปาออกมาติดสีที่มนุษย์สร้าง อ่าได้แก่สีน้ำ สีเมจิก โอเค อ่าต่อมาเดี๋ยวจะให้นารินอ่าออกมาติดแม่สีค่ะแม่สีมี สีอะไรบ้าง
แดงเหลือง
อ่าเก่งมากอ่าคุณนารินติดเลย
น้ำเงิน
สีที่นี่ค่ะ โอเคติดเลย สีแดง สีเหลือง
สีน้ำเงิน
อ่าต่อมา สีส้มได้จากอะไรคะ
แครอท
แครอทอ่าเควินลุกขึ้นมาติด สีน้ำเงินล่ะน้ำเงินเกิดจากอะไรคะ
อันชา
อ่าดอกอัญชันอ่าเอะวันใหม่มาวันใหม่มาติดดอกอัญชัน สีชมพูสีชมพูอะไรคะ อ่าบานไม่รู้โรยเอบีลุกขึ้นอ่าเอบีเอามาติด สีเขียวสีเขียวอะไรคะ
ใบเตยใบเตย
อ่าใบเตยเอาวันลุกขึ้นมาวันมาติดใบเตย
เราจะมาทำน้ำอัญชันมะนาวโซดากันค่ะวัตถุดิบมีดังนี้มีโซดา มีมะนาว มี อัญชันค่ะมีน้ำตาล มีน้ำเปล่า เรามาทำกันเลย หนึ่งเทน้ำลงไปตั้งน้ำให้เดือด อัญชันออกค่ะ ห้าร้อยพันลงไป ตักน้ำอัญชันลงไปในแก้ว เราจะมาทำวุ้นจากดอกอัญชันกันค่ะวัสดุมีดังนี้มีอัญชันมีน้ำเปล่ามี ผงวุ้นมีน้ำตาลมีกะทิมีถ้วยใส่วุ้นเรามาทำกันเลยค่ะ เทน้ำลงไปค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเทดอกอัญชันลงไปค่ะ กากดอกอัญชันขึ้นค่ะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ ละลายหมดเลยแน่นอนค่ะ เต็ม เทวุ้น ลงไปในน้ำอัญชัน คนให้น้ำตาลละลายค่ะ ละลายหมดเลยแน่นอนค่ะ เต็ม เทวุ้น ลงไปในน้ำอัญชัน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำบัวลอยหลากสีกันค่ะ อุปกรณ์วัตถุดิบมีน้ำน้ำกะทิ มีน้ำตาล มีแป้ง มีเกลือ มีดอก มีน้ำอัญชัน มีน้ำใบเตย มีมัน มีฟักทอง มีน้ำเปล่า เรามาผสมแป้งกันค่ะ มีน้ำสีฟ้านี้มาจากดอกอัญชัน น้ำสีเขียวมาจากใบเตย น้ำสีส้มมาจากมัน น้ำสีเหลืองมาจากฟักทอง ตอนต่อไปเทแป้งค่ะ
ขั้นตอนต่อไปผสมแป้งให้เข้ากันขยำ ขยำลูก
เรามาปั้นแป้งบัวลอยกันค่ะ เรามาทำน้ำกะทิกันค่ะ เทกะทิลงไป ใส่ใบเตยลงไปค่ะ
ไม่ให้มันใส่น้ำไปอยู่
ตั้งไฟรอจนน้ำเดือด
ฉันฉันจะ
กะทิเดือดแล้วใส่น้ำตาลลงไปค่ะ
ทำท่าก่อน
ใส่เกลือลงไปนิดหนึ่ง เอาแป้งบัวลอยลงไปต้ม รอจนแป้งสุกตักแป้งใส่น้ำกะทิ
ไม่ต้อง
บัวลอยของหนู
นี่ก็ได้